ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ขอเพียงเจ้ายืนข้างกายข้า ต่อให้เป็นศัตรูกับคนทั้งโลกก็ไม่เป็นไร
ข้ามักจะได้ยินว่าเรื่องในวังนั้นดีร้ายไซร้พึ่งพา จะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้ายก็ยังไม่แน่นอน
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ขอเพียงเจ้ายืนข้างกายข้า ต่อให้เป็นศัตรูกับคนทั้งโลกก็ไม่เป็นไร ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ขอเพียงเจ้ายืนข้างกายข้า ต่อให้เป็นศัตรูกับคนทั้งโลกก็ไม่เป็นไร
ผู้หญิงในวังนี้มีใครบ้างที่ไม่ได้เป็นเดิมพันของดุลอำ
มีสำนักพระราชวังขัดขวาง เมื่อเป็นเช่นนี้
เอ๊ะ เจ้ามาหาข้า ช่วงนี้ข้าค่อนข้างยุ่ง เรื่องนี้ไม่ง่าย แต่ข้าจะฝากฝังคนให้ช่วย เจ้าวางใจเถอะ
แม่นาง
รบกวน
ข้าแต่มีเรื่องหนึ่ง ขอให้แม่นางจำไว้ กฎของวังยังมีอยู่ ขอให้แม่นางออกไปแล้ว รีบกลับมาไวๆ
ข้าทราบแล้ว ขอบคุณท่านที่เตือน
ใครกันมาทำอะไร รีบไปรีบกลับ
แม่นาง
ท่านมี
โชคชะตาให้ข้าช่วยทำนายให้ไหมวันนี้ถือ
เอ๊ะ หรือว่าจะถูกหลอกนะ หมอดู
แม่นางข้าทำถุงแพรหล่น
ข้า
เป็นถุงแพร
เจ้าเปลี่ยนวิธีการ
ท่านจอมยุทธท่านจอมยุทธอภัย
ใส่หัวไป
ท่านจอม
เพื่อถุง
ความจริงบอกพวก
ช่างเถอะ เจ้ากับข้าถือว่ามีวาสนาต่อกัน
ห้ามมองคนอื่น
ถุงแพรมอบให้เจ้าก็แล้วกัน
ห้ามจากข้าไป
ต่อไปจะได้ช่วยปัดเป่าเคราะห์
เจ้า
แม่นาง
ท่านหมอ
ท่าน
ขอบคุณท่านหมอที่ชี้แนะ ข้าจะทำบุญทำทาน
เอาล่ะ ตอนนี้โชคชะตาดีทีเดียว พวกเราไปที่คุณหนู ตอนนี้พวกเราคุ้นเคยกับเส้นทางแล้ว สามารถขี่รถไปสถานที่ที่อยากไปเองได้
ท่านฟู่เหอ
อืม ฝ่าบาททำไมเจ้าเอาแต่ถามเรื่ององค์รัชทายาท
ข้าแค่ไม่เคยเห็นองค์รัชทา
องค์รัชทายาทมีฐานะสูงส่ง นิสัยเย็นชา เจ้าพยายามหลบเขาไว้จะเป็นดี
นางกำนันในวังมารินน้ำชาที
หม่อมฉัน
ฮะ เรียนเองได้ด้วยเหรอ เจ้าสมองดีนะ
คุ้นเคย
จากหนังสือเพคะ
เป็นของข้า และต้องเป็นของข้าคนเดียวเท่านั้น
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ขอเพียงเจ้ายืนข้างกายข้า ต่อให้เป็นศัตรูกับคนทั้งโลกก็ไม่เป็นไร ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ขอเพียงเจ้ายืนข้างกายข้า ต่อให้เป็นศัตรูกับคนทั้งโลกก็ไม่เป็นไร รู้แต่เพียงทุ่มเทเพื่อเจ้าได้ อย่างสุดชีวิตคือคนโง่ รู้จักประ
ขอบคุณองค์รัชทายาทที่ชม ถ้าองค์รัชทายาทชอบ วันหลังกระหม่อมจะชงให้องค์รัชทายาทดื่มอีก องค์ชายสี่จะดื่มชาต่อไหม มิเช่นนั้นหม่อมฉันขอทูลลา ครั้งที่งั้น
ขอบคุณถุงแพร ข้าคิดว่าเจ้า
ถึงเป็นแค่การศึกษาเบื้องต้น แต่
โบราณว่า งานฝีมือมีความชำนาญ สามารถเลือกคู่หูที่มีความชำนาญตรงกันมาอ่านวิเคราะห์ตำรา เพิ่มเปอร์เซ็นต์ความเข้าใจ สถานการณ์จึงจะเป็นผู้มีความสามารถ
ไม่ว่ายังไงก็ตาม